นี่บ่จักตัว
บ่แน่แล้ว
อุ้ย อ้ายแม่
ใส่
อุ้ย แม่นแม่นแม่น
แม่นอยู่บ่
นี่
คือสิหมานแท้
นี่ นั่น แม่นบ่แม่น
แม่น
โอ
เอ้าโอ
้ มาอีก้แล้ว นี่ตัวนี้อ่ะ
สำคัญ
โอ้ย
นี่
เหี่ยวใส่กล่อง
มา นี
นี่่
อือ
เออ เพิ่นละบ่เป็น
หมานแบบบ่ตั้งใจเลยบัด
บ่ปูดขึ้นเนาะ
อืม
เอาสะเด้อแกะแกะ แกะแกะแกะค่ะ
นี่ตัวนี้เริ่มงาม
อืม
อืม อุ๊ยจ้ะ เอ
นี่
้ย
เย้
ตัวซ้อนเนาะ
ไง นี่อ่อนซ่อนเทิงกบอ่อนซ่อนเทิงบักหอย
นี่ครับผม
เบิ่งเนี่ย
ที่แรกใจถอนแล้วกบก็ได้ครับ
จุ่มเดียว จังได๋มาพอ
มาพอเอาพอเอาบัด
จุ่มเดียวหาหกตัว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปนาอาพี่พีเอฟซีทุกทุกท่านจ้า
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบมาพอกับสาวเล็กใกล้นี้คือเก่าจ้า
ครับ ไม่ทงได้ทาคือกันนะ
แม่นมาทงมาทา
นี่ครับ
มาให้มาหนาคือเก่า <laughs> มื้อนี้สาวเล็กกับสิพาพี่น้องลงทงไห้ทงนามาเลาะเบิ่งกบก่อนได้เนาะ
นี่ครับผม
เมื่อวานได้ปลากับไข่มดแดงกับหอย
คือมาเข้าหมาครับนะว่านเนาะ
แม่นถือว่าหมานอยู่ มื้อนี้ก็เลยพาเลาะเบิ่งกบก่อนพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่น้อยเนาะ
อืม
ลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง
ลองเบิ่งครับผม
สิมีความหมานซำใดสิหมานจักโตมื้อนี้ลองมาลุ้นมาชมเบิ่งจ้ะไปพร้อมแล้วไปลุยนำกันเลยจ้า
มามาครับผม
มา พอแล้ว อุ้ย
เพิ่นว่าดังก๊อกนะ
อวยมาแต่พี่อวยมาแต่พี่ อุ้ยเปิดจนว่าพี่น้องนี่
โอ้ยเพิ่นก็อยู่หาบเพิ่นก็อยู่หาบแท้ครับผม
แปดแลดแปด แม่นแปดแลดแปดแนมกับบ่ฮู้แม่นบ่ล่ะห่วย
แม่น
พี่เพิ่นอวยมาแต่พี่อ้าย หมุนหมุนหมุน
อืม เอา
แน่
ยังอีกอยู่ตัวนี้
นี่มีอยู่
เอาข้างนี้ข้างนี้ อุ้ยคือหลาย
นั่นดิ อือหือ เป็นดินทรายพี่น้อง
แม่นครับผม เอาตัวเล็กแหกหมาน
ตัวไหนของเฮา
สเล็กพอค้อนบาด <laughs> ไปสูนเป็นแห้งแท้
งัดบ่ได้
นี
นี่่ตัวแรกแหกหมาของเฮาพี่น้อง
มาครับผม
อ้าวโอ้ย
เหนียวจากๆเลยว่ะ
มัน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 
ไปครับผมเคลียร์กันต่อไปเลยครับ
ไป ลงต่อหาต่อเบิ่งอีกหมองนี้สิมีจักโตงานนี่
แม่น เพิ่นหันหน้าไปทางแก่นี่เนาะ
แม่นเจ็บพูดแล้ว
แม่น สิอยู่ทางแก่พุ่นล่ะครับผมบัด เพราะว่าเพิ่นหันหน้าไปหาหมู่เพิ่นนะ
ไปลองมึงอีกก็
มาครับผม
มามาเศร้าหม
เศร้าโฮมก่อนครับ
ได้กบตัวหนึ่ง
เมื่อยหลายครับผมบัด้
อุ ย
มันเอาเนาะ
เอาแห้งนี่มาพอบักหอยมานั่งเศร้าหม
แม่น
มาขูดขูดไปขูดมาพอบักหอย ได้หลายเติบแล้วเนาะอ่าเนี่ย
นี่ครับผม
ที่แรกเอาเอาเกี้ยวเกาะ
พอได้ออมได้แกงเอา
เอาเกี้ยวเกาะหนาเพิ่นยุบลงไปเลยเห็นบ่นี่ เกี้ยวเกาะถือตาเพิ่นนี่ มันน้ำไหลออกแก้มเพิ่นยุบลงไปมีแต่หน่วยใหญ่ๆเบิ่งติล่ะ
อ่ะ
เกี่ยวถือเพิ่นเด้อนี่มันยุบลง
พอดีเฮามาเคลียร์แถวนี้ครับ
อู้ แม่
เลยได้เศร้าห่มแต่มีกบแห้งครับผม
แต่ว่าท่านบ่เห็น
แต่ว่าก็บ่เห็นเห็นหอยก่อนเนี่ยเอาเอาหอยก่อน
นี่นี่นี่
นี่ครับผม
นี่ อืม
งามเนาะ
เพิ่นเพิ่นหมูบหนา
หืมเพิ่นหมู่นะ
แม่น เพิ่นหมูบหนาเด้ หอยนี่ นี่ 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 อืม
หืม
เพิ่นหมูบลงเห็นบ่นี่
อุ้ย
เนี่ย
เต็มดีแฮงเนาะ
อืม
แม่นบ่
นี่
ลูกเพิ่นก็อยู่นำเนาะ
แม่นลูกน้อยเพิ่น เพิ่นคือจังหมูบหนาเนาะ ตามจริงหอยจุบนี่เพิ่นหงายหนาเด้
เชอรี่ถ้าอยู่ตามป่านนี้เชอรี่
เนี่ยเพิ่นคือจังหมูบหนา
แต่ว่าดินทรายบ่ ดินทรายมันสิขวำลงบ่ อืม นี่นี่อยู่นี่ ทางล่าง นี่ดำๆนี่ก็แม่น นั่นแล้ว
นั่นเพิ่นหมูบหนา นี่ เห็นแต่ดาก อืม หน่อยหน่อยโยนนกสะเนี่ยเห็นไก่สะ อืม หน่วยใหญ่ดิ อืม
งานทั้งผลมีอยู่
อะไร บ่มี เห็นหอยเป็น ขวด
อันนี้บ่ถือก็บ่ถือเนาะ
อืม โอ้ หน่วยนี่คือจะใหญ่แท้
อืม สวยงามเลย
อืม อืม
อืม
อืม จะห้อยนกจะห้อยอันนี้ ห้อยนกคุณมาสับ เห็นแต่ดาก มันจะปุ่น โอ้
หน่วยงามแฮงครับผม
ไอ้ก็บ่เห็นสั่นเลย
นี่ อุ้ยใหญ่เลย คือเพิ่นอยู่ในดินทรายบ่
เนี่ย
เนาะ
งุ่มหนา เทื่อนี้งุ่มหนาเพิ่นสิเสียเนาะ
แม่นครับผม ต้องหงายหน้าขึ้นเนาะ
สับ นี่เชอรี่
เห็นนะตาเด้อ
นี่จะเชอรี่ เชอรี่นี่ดิ แม่นบ่ งุ่มหนาลงนี่
ตัวใหญ่เด้อนี่
เอ้ยหน่วยบักใหญ่หนึ่ง อ่ะ ตัวนี้ลูกเพิ่น แต่ว่าหน้าเพิ่นบ่ค่อยเต็มมันตัวใดเพิ่นงุ่มหน้าลง
คือเพิ่นอยู่ดินทรายบ่เออ
อืม งุ่มหน้าลงเลยแม่น
นั่นเด้นั่นๆๆ
อืม
อืม
เนี่ยเพิ่นงุ่มหน้าลงหมด
เพิ่นอยู่กองกันเนาะ
อืม
เพิ่นก็น่าเต็มอยู่เดะล่ะ
หน้าเต็มอยู่แต่บ่พอคาวเพิ่นก็ยุบลงเป็นจั่งใด นี่ หน่วยใหญ่เพิ่นขึ้นมาอยู่เทิง อืม เอ้ยอยู่เนี่ยกันเลย อืม นี่อีก อื อืม
อุ้ย สุดยอดนะ
อีพ่ออีแม่ใส่จัมโบ้ อือ เพิ่นขึ้นมาอยู่สูง อืม นี่ค่ะ
เพิ่นอยู่ต่ำนะ
อยู่ต่ำหน่อยสิบ่ค่อยใหญ่เนาะ
เพิ่นเพิ่นบ่มีแห้งบืนขึ้นเนอะ มันตะเคียทั้งเทิงหมดครับ มีแต่หล่นใส่จัมโบ้
เหรอ
พี่อยู่ทั้งพี่ คนละโต
คนละตัว
อุ้ย
อืม
แม่นอีกวะ
แม่น
เออเพิ่นอยู่เป็นกลุ่มเลยเนาะ
หอยขุดค่ะหอยขุด ดีบ่นี่
ดี
อืม
ดีหนึ่งดีสองเลยแหละ เอออยู่เป็นกลุ่มเลย มีอีกวะ นั่นดิ
ขี้หิน อืม
หินน่ะ
หิน ไอ้ <laughs> พ่อกบพี่น้อง
เอ้ยกบกบกบครับผม
กบกบกบนั่น สับถือกบ่ อืม
อืม
เอาแกะแกะ แกะเลยอ่ะแกะเลย
อุ้ยหัวหอยได้กบ
เอาออกได้บ่ล่ะ หัวหอยได้กบอีกแล้ว
หัวหอยได้กบ อืม
ห่วย แนมเห็นว่าแต่ตัวบักใหญ่บักเอฟ
เอาเลยดิ
เออจ้า
โอ้ยแข็งแท้
เอาเลย
เดี๋ยว เอาขึ้นมานี่ นี
นี่
่
โอ้เห็นแต่หลังนึกว่าแต่กบเฒ่า
อุ้ยไอ้ตัวมันใหญ่เลย ขึ้นหอดหอยนี่เป็นนอนเฝ้าหอยนี่
เออมีหอยบักหอยอืม
โอ้
อุ้ย
บาสิมาน
บัดสิหมานเนาะ
ตัวที่สองโอ้ยตัวซ้ำกันเป๊ะเลย
ได้สองโตแล้ว
หนังเศร้าเมื่อยเมื่อยหลายครับผม โอ้ยหอ
นึกว่าแต่กบเฒ่าแต่แท้บ่แม่น
ตัวใหญ่นี่ไอ้พุ่นว่ะ
อุ้ย ดีใจเบิดนึกว่าแต่ได้กบเฒ่าเอ้ามันมันมัน
ผักหยกครับผม
อืมให้อายเพิ่นนั่งเซาเมื่อยซะเล็กกับขัวนี่ขัวเอาหม้องนี้ก็ได้หลายเติบแล้วจ้ะเดี๋ยวขัวไปเรื่อยๆก่อนจะสิพาไปหาอีกจ้า
ปะ
ว่ามีอีกแม่บ่จักตัว
บ่แน่แล้ว
อุ้ย อ้ายแม่นอีหลี
ใส่
เฮ้ย อุ้ย แม่นแม่นแม่น
แม่นอยู่บ่
นี่
คือสิหมานแท้
นี่ นั่น แม่นบ่แม
แม่น
่ น โอ
เอ้าโอ้
หมานอีกแล้ว
้ อยู่ข้างกันเลยบาดครับผม
พี่น้อง
ก็คือ
นั่น
สุดยอดเลยอ่ะ
เบิ่งสิจับออกมาเบิ่ง
เอ้
โอ
ย้
ยพุ่นน่ะ
ตัวซ้ำกันเป๊ะเลยครับ
นี่
นี่ตัวที่สองเพิ่นได้อยู่นี่
โอ้ยเบิ่ง โอ้
ใส่ตัวแรกได้อยู่บังเลย
เพิ่นมาเข้าอยู่ข้างอยู่ไส
นี่ตัวแรก
อยู่นี่บ่
แม่นแม่นแถวแถว
นี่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 อยู่นี่แหละถมไว้อยู่ นี่นี่นี่ โอ้
เออ
ตัวที่สามจ้ะพี่น้อง
ตัวฟังเสียงเพิ่นอยู่ไกลๆคือจังดังกรุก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 อยู่เด้
อืม
เอ
โอ้
อ
เนียนอีหลี
ว่าสิหมาน
ปาสิมาน
หาทางโดนตั้งนาน
โอ
ก็บ่เห็นค้รับผม
ไปหัวบักหอยได้กบ
อยู่นำบักหอย เอ้า
ตัวที่สองของเรา ตัวที่สาม
นี่สาวเล็กสายเดียวเลยครับผม สถานที่พักพิงเรา <laughs> เมื่อยหลายครับผมมันฮ้อนมันเอ้าบ่นี่
บักหอยก็ได้หลาย
แม่นบักหอยก็ได้หลายเติบครับ เดี๋ยวออมใหญ่พุ่นแล้วนี่เนาะ เอาลองมึงอีกดู
บ่แม่นออมใหญ่แล้ว
จะเป็นโลแล้วครับ
ได้เป็นโล นะ มีแต่หน่วยใหญ่ อู้ย
เอาอีกเบื้องทาพรุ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 
พี่
เอ้ยบาดเพิ่น
พี่ไงเพิ่น พี่
เพิ่นสิหมาน
เนาะ มาสิมานเบิ่งไง ทางเพิ่นดุดดุดดุดลงมา โอ้ ไอ้อ้าย
มาอ้ายพ่อมานี่
อ้ายก็พ่อพี่น้อง
ห้อยเขาเอาไปนี่
โอ
นี่ห้อยเขาเอา
้ ปา
นี่แต่ว่าอ้ายพ่ออยู่นี่นี่
ด โอ้อยู่ใต้กัน
เออ
โอ้ยเดี๋ยวอวยก่อน
นี่
อวยก่อน ให้
ห้อยเพิ่นเอา
โอ้ยห้อยเข้าเจ้าเอา
นี่ห้อยได้เอาเอาตัวนี้
บักใหญ่นึง เอา
ซ้ำกัน
นี่เอาตัวนี้อ่ะ โอ้ย
เอ้ย
เหี่ยวใส่กล่อง
มา น
นี
ี่
่
เอ้ย
โอ้ มือนี่หมาน
นี่คือเพิ่นโชคดี
อือนี่
อือ
เข้าเจ้าก็เอาไปคือกันอุ้ยนี่หอยเชอรี่เอาแน่เด้อ
แม่ เพิ่นดังกรุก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 ไหมเมื่อกี้นี่
บ่ โอ้
หอยอายก็ได้หลายอยู่เด้นี่เบิ่งในหอยหอย
นั่น
อายพูดหอย
หอยหอยหอย
ก็หนาเต็มๆเลยอ่ะ
เนาะหอยเชอรี่นี่
อืม
โอ้ บาดสิหมานเนาะ <laughs> หัวบอกหอยกะ ได้กบ ตัวที่เท่าใดอ้าย
ที่สี่
ตัวที่สี่ โอ้ยบ่ต้องไปเปิดตากแดดให้ร้อนนั่น
ฮะ บาสิหมาน
โอ้ค่ะ นี่เข้าไปอีกตัวหนึ่งพี่น้อง
ผู้ใหญ่
โอ้สงสัยตัวนี้ใหญ่ไงบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ
เบาใหญ่
เบาใหญ่ โอ้สมพ่อเขาเคลียร์ทั้งข้างมือห้อยเขาเคลียร์ นี่ โอ้เพิ่นก็อยู่ทั้งข้างกับแท่หน้าเนาะ อืม เอาอีกแล้วอ้ายว่า
มามานี่จับโครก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 ไอ้สาเบิ่งนี่
โอ้ย
นี่
โอ้ย
นี่ นี่
คักแห้งว่าอยู่สิมีอีกแท้แน่นอน เอ
อือ
อ เพิ่นละบ่เป็น
หมานแบบบ่ตั้งใจเลยบัด
บ่ปูดขึ้นเนาะ
อืม
เอาสะเด้อแกะแกะ แกะแกะแกะค่ะ
อืมตัวนี้เริ่มงาม
อือ
อืม นี่เอา
อือ
อืม ไป
อือ
ตำอืม
โอ้ย
เฮ้ย
ขาแข็งอ่ะได้สองตัวแล้ว
อืม
เบิ่งหันอยู่หัน
นี่อยู่ใกล้ๆกันสองสามแสดงว่าแจนี่มีอยู่สี่เนาะ
เนี่ยหนึ่งสอง
ห้าตัวอยู่
สาม สี่ค่ะเอาไปแล้วสองอายพออีกสองพี่น้อง โอ้ ถ้าแม่นเขาบ่ทันเอานะเศษเฮาเลยสี่โตสเล็กก็ได้แจมองอายยืนจักโต
เอ้า
สองคือกันเด้เนาะ
สอง สูสีกันแล้ว
สุดยอด สูสีกันแล้ว โอ้คักแห้ง อืมคิดว่าสิมีขนาดเขาจะเอาเกลียวเกลียวเกาะ ขูดขูดเนาะ
อืมจะได้ยังแดงกลุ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 กเนาะ
อ๋อ อุ้ยเพิ่นก็บ่ขึ้นปูดเนาะ
อืม คูดเลยบ้านนี้
อืม เขียนในไหหน้าบ่มีเขียจนว่า
แม่นครับผมเห็นแต่ห้อย
มามาอยู่ในเจ
นี่ห้อยหนึ่งเขาเอาไป
โอ้
โอ้ยนี่เบ้าหนึ่งครับผม
เข้าไปอีกแล้ว ป๊าด
อืมเขาเอาไป้
โอ
ถึงว่า
เขาเจ้าเอาเกี่ยวเพิ่นก็เลยแบบ เกี่ยวบ่ถูกปานใดเกี่ยวข้าม
เกี่ยวขาม
โอ
คิด้ว่าพ่อใหญ่นั่นละว่าเขาเอา
ถ้าแม่เพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกอยู่ว่าถ้ามีเพิ่นสิอยู่ในแจให้หน้าก็มีเพิ่นว่า
เพราะว่าก็เคยเคยเคยเห็นปัญหาอยู่ได้ในเรื่องการกันแท้
อืม
แต่ว่าขัน
สเล็กก็บ่ได้หัวซ่าข้างกระแทปานใด
<coughs> บ่ได้หัวซาปานใดครับผมหัวซาแตะมอง คิดว่าเพิ่นสินี่เนาะ
เออ บักหอย
ซับแล้ว
หอยเอาหอย หอยเชอรี่
อือ อีกแล้วตัวนึงครับผม
มาอีกแล้วอ้ายว่าโอ้ยอย่าแม่ดื้อ
นี่ เนี่ยนะ
โอ้ยตอนแรกไปหาเอาวังหนึงก็เคลียร์อยู่นี่ตัว
อืม
โอ้
เยอะอยู่ครับ
โอ้ มวนมวนเด้พี่น้องมื้อนี้
อืม
อืมโอ้ขาวจนพูนเลย
แล้วปะ
จ้ะจกเลย
นี
นี่่ โอ้
เอ้ย
ขาแข็ง
ดอน อืม
กบดอน
เอ้ยมองหันเนาะถ้าเพิ่นบ่อันนี้ก่อนเนาะ
เนาะ
สมพ่อเห็นห้อยเกี่ยวเข้าปาดปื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 ดไป
โอ้ นึกว่าแต่เขาหาหอย
อืม
แท้ๆเขาหากบ โอ้ยบ่แม่นทางหลังอ้ายก็สิมีอยู่บ่จักน่ะ
นั่นแหล้ว
เป็นพุ่มๆโอ้เนาะ
อยู่ในภูมิเลย ขุดเลย
ขุดเลยบาดนี้
เออ มาตีใหม่บาด
เออ ม่วนละบาดนี่ เห็นบักหอยก็เก็บเอาแน่เด้อ
อืม
<laughs>
มามามันแม่นง่ายกบบ่มันคือดังขวกขวกอ้ายเห็นแต่ห้อยเพิ่นนั่งอยู่นี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนมันแม่นบ่
แม่นบ่
เนี่ย คือคือขวยหยัง เนี่ยแต่ห้อยเพิ่นนั่งอยู่นี่นี่มันดังโครกเครกโครกเครกอยู่นี่
นี่นะ
เออ
อุ้ยแม่นเลยเนาะให้อ้าย
แม่นบ่
พูน แม่น หู
โอ้ยแม่นอยู่
แม่น
คือแปลนนี่ห้อยเพิ่นนั่งเต็มเลยเดี๋ยวนี้
โอ้นี่ดิห้อยเพิ่นนั่งเนาะ
แม่นนี่ครับผม
โอ้
นี่
พี่เพิ่นมาเข้าอยู่พี่อ้าย
มาเลย ไก่ตาอยู่
สะอยู่
โอ้ยงาม
พี่ อือ
อุ้ยจ้ะ เฮ้
นี่
ย
เย้
อ้าว อีค่ะ
โอ้ มื้อนี้หมานแต่ข้างอุ้ยหมานแต่ข้างกะเทหน้าเนาะ
เนี่ยเห็นแต่ห้อยเพิ่นนั่งครับผมก็เลยมาเคลียร์เบิ่งว่าเฟื่องเพิ่นอยู่นี่ เนี่ย
นี่เด้สเล็กถิ่มฮอดนี้
แม่น
ถิ่มฮอดนี้กะนี้
เนี่ย อ้ายเห็นเฟื่องเพิ่นอยู่จังซี่ก็เลยว่าเพิ่นน่าสิอันนี้
นี้ไปคั่วบักหอยได้หลายเติบ สุดแจก คนละมุมคนละแจเลย
แม่น อุ้ยถ้าแม่นเขาเจ้าบ่ได้มาก่อนหม้องหันเนาะมุมนั้นเจ็ดแปดตัวเลยครับผม เห็นแต่เบ้าเพิ่นโอ้เห็นแต่ห้อยเพิ่นเอา เอ้ย
โอ้ย
บาดสิหมาน
หมา มานกับมานอยู่แต่ขางเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับผม เนี่ยบ่ได้บ่ได้ไกลเลยนะครับไปนี่นี่ ไปมองกับซื้อกับคุเฮาต่างอยู่ครับผม ไว้หนู
อือหือ
แม่น เดี๋ยวหาต่อครับผม นี่หยังหอยบ่ อ่ะเก็บไว้เลย
หอยเชอรี่
ก็หอยมีตัวน้อยใหญ่ๆเพิ่นว่าครับผม
แม่น เบิ่งหาหม้องนี้หน่อยเดียวนึงอยู่กันเป็นจุ่มเลย เนี่ย
อือ
เนี่ย ใหญ่บ่พี่น้อง
ใหญ่ๆๆครับผม
นี่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่เลย
แม่น
นี่ จุ่มเดียวเด้เนี่ย เบิ่งเถอะ นี่
เอาลองเบิ่ง
เนี่ย
โอ
เนี่ย
้
มีแต่บักหอย มันนึงเคลียร์เอามึง เนี่ยมีแต่ใส่จัมโบ้
อืม หมานมัน
เบิ่งติล่ะ
<laughs> สิหมาน
อืม เนี่ย ไซส์จัมโบ้ทั้งนั้นเลย ใส่ใหญ่เบิ่งทีละพุ่นน่ะมีแต่ก่อนบักหอยพุ่นน่ะ อุ้ย
ตรวจสอบเนาะ
ใหญ่ นี่อ่อนซ่อนเทิงกบอ่อนซ่อนเทิงบักหอย
แม่นครับผม
เบิ่งเนี่ย
ที่แรกใจถอดแล้วกบก็ได้ครับ
จุ่มเดียว แต่ไหนมาพอนี่
มาพอเอาพอเอาบัด
จุ่มเดียวหาหกตัว อุ้ย สุดยอดมีแต่บักหอยเบิ่งเนี่ย อุ้ย เป็นเสียบอยู่ นี่แต่หน่วยใหญ่อุ้ย
หน่วยงามครับ
สุดยอดเลย นี่ นี่จะดากบักหอย จุ่มเดียว
เนาะ
เออ แต่หน่วย
แต่เพิ่นอยู่เพิ่นอยู่นำกันเนาะ
เมียน มันนี่หน่วยใหญ่ซ้ำ
ดินทรายซ้ำนะ
อืม อุ้ยกบ
ที่แรก ที่แรกไอ้นึกว่าใหญ่ใหญ่นึกว่ากบใหญ่เลยเดียว
<laughs> หอยใหญ่พุ่นน่ะ
หอยใหญ่
หอยกับพ่อบักหอย
นั่นดินั่นดิ
หอยกับเขาง่ายพ่อหอย กบกับเขาง่ายพ่อกบมึงมีแต่หน่วยบักหอย อืม อืม เกิดเลย อืม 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 หอยเชอ เออพุ่นน่ะหนาเพิ่น
เต็มเปียเลยนะ
เต็มจุลูจิลี
ดินทรายเต็มดีแฮง
แล้วตัวนี้ ใส่ นี่ดิ อืม โอ้
อืม
นี่
เฮลี่
หอยเชอรี่
เด้
นี่
จุบ
จะหอยจูบ ซื้อ เออ สอนไปพี่น้อง
มันขึ้นมาจากห้วยบ่เนาะ
นี่ขึ้นมาจากห้วยจาก ซ้าย หน้าตัวนี้แสดงว่าเป็นเขาหลักรุ่นบ่
อ๋อแม่ครับเด้อ
หน้าเพิ่น เดี๋ยวสิมานี้บัดนี้
เดี๋ยวเปิดครับผม
เปิด ครัวซอยกันอ้ายครัวซอยกันกำลังพอหลาย
อ่า อ่าได้สิทธิ์นั้นเดือนนี้นะครับ มาเด้อเขาโฮมเด้อบานนี่ มามาเศร้าอันนี้ก่อนมันแดด เอ้ยเอาจนเต็มคู่บานนี่ <laughs> มา เสื้อโคมกินน้ำกินนี่ครับ เอ้ย สุดยอดเลยบัดครับผม
อืม
อาด
มีแต่หน่วยใหญ่ มื้อนี้หามวนคัก
สมพ่อเพิ่นบ่ฮ้อนแดด
จ้ะเทิงกบเทิงบักหอย เออ
เอ้ย
หน่วยใหญ่แฮง
งามงามงาม
สเล็กก็บ่ได้ถ่ายเด้อบัดนี้ก็สิพากันหาหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
หาแล้วก็สิพากลับเมื่อเบิ่งนี่
เพิ่นแดดหลายนะครับ
ใหญ่คักตัวนี้หนาเพิ่นก็จะลุบลงไปแน่
อู้งามแฮง บ่เป็นหยัง
น้ำน้ำแตก นี่โอ้ยหน่วยใหญ่คักพี่น้องมีแต่หอยจูบหน่วยใหญ่ๆมื้อนี้ ซ่อนหลายกบก็หามวนได้แต่ข้างกระแท่หน้า
แม่นครับผม
แล้วเศร้าเมื่อยจะข้าวก็สิหาอีก จังเมื่อ โอ้ยกำลังมานั่งห่ม กบหมอบเพิ่นนะ
เด้อ
เฮ้ย โอ้ย กบเขาง่ายบ่ได้
แม่นนี่ห้อยเพิ่นแปล่นเบิด
นี
นี่นี่เอา
อะ มื้อนี้มาเนาะกบหมอบ ค่อยๆเด้อเพิ่นสิตื่นเด้อ อาจ้า
นี
นี่่ เหนียวแตกพร้อมของแท้นี่เด้ลองเคลียร์เบิ่งหมองนี้เพิ่นสงสัยเพิ่นสิออกโอ้ยแปลนหมด น่ะ อืม มา หายพ่ออีกแล้ว โอ้
ก็เลย นี่แต่หยา
ไงปูดเลย มา
อืม
เสียงปงปง
ตรงติ
นั่น แกะเลยค่ะ
นั่นว่าบ่ล่ะ
ไห้
ใช่ล่ะเอ้าหูหน่อยติแม่นเพิ่นบ่
โอ้ ก็จังอยู่เลิกแท้แมนพูน
อืม
เห็นโตเพิ่นแล้ว
อุ้ย
กบใหม่
อืม
<laughs> นั่น โอ้
กบไหมเอ้า
อะ จับเลยค่ะ
อืม อืม
นั่นนั่น
อื
นี
ม่
พี่น้อง
เออ
โอ้
เบิ่งหูเพิ่นน้อยเนาะ เพิ่นดันลง
<laughs> เพิ่นได้เพิ่นไถดากลง
อืม
นะไป ห่อนแดดแล้วไปไปสรุปคลิปกันจ้าพี่น้องตัวสุดท้าย เดี๋ยวจะคอยมาใหม่เนาะจ้ะ มาสรุปคลิปกันเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้หมานทั้งกบ
แม่น
กบเฮาได้เกือบสิบตัวเนาะไอ้เนาะ
แม่นได้เก้าโตครับเลขสว้ยเลขงาม
โอ เหล็กงามเลย
อืมกบ
หมานคักขนาด
กบกับเก้า
<laughs> มื้อนี้ตัวละ
แม่นนี่ดิหกหกเก้าเนาะหกเก้าห้าเก้า
<laughs> ซื้อมาตันแล้ว นี่เด้ หอย
อืม
แมนหอยเฮาได้เต็มคูพี่น้องหอยจูบเฮางามแฮงเนาะ
อือ ควรบุบเลย
วันบุบ
หน่วยใหญ่หลายแห่ง
ตัวใดน้ำเพิ่นออกเพิ่นก็สิดุบแหน่จักหน่อยหักแต่ว่าอ้วนดีคือเก่าจ้ะเป็นหอยไงเนาะหอยจูบหอยหน้า
แม่น
เฮานี่ว่ามื้อนี้ใส่ใส่งามแฮงจ้ะใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่ใส่ออม กบเฮาก็หมานกบเฮาก็ได้แต่กบใหม่เนาะกบเฒ่าเฮาบ่หมาน
แม่นครับอืม ก็เขาอยู่
มาแต่กบใหม่จ้ะเอาจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์ให้สาวเล็กเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ ไปพี่น้องมานคักล่ะหอยเฮาก็ได้เต็มคุพูนคุเลยจ้า